ผ่อนบ้านยังไงให้หมดเร็ว วันนี้โค้ชบีจะมาบอกเทคนิคการผ่อนบ้านให้หมดเร็วขึ้นอย่างน้อย 10 ปีนะ เทคนิคที่ง่ายที่สุดเลยนะก็คือเมื่อถึงรอบจ่ายเงิน วันครบกำหนดจ่ายเงินต่อเดือนเนี่ยให้คุณชำระเกินกว่าค่างวดของคุณอย่างน้อย 2,000 อย่างเช่นนะครับคุณมีกำหนดที่จะต้องจ่ายค่างวดบ้านคุณ 5,000 ให้คุณจ่ายงวดนั้นเป็น 7,000 แทนแล้วต้องจ่ายในวันที่ตรงงวดด้วยนะเพราะมันจะทำให้คุณเสียดอกเบี้ยน้อยที่สุดพูดง่ายๆคือไอ้ 2,000 ที่คุณจ่ายเพิ่มไปนั้นเนี่ยมันจะไม่โดนตัดเป็นดอกเบี้ยเลยนะครับมันจะไปตัดเงินต้นเลยแล้วคุณเชื่อไหมครับว่าถ้าเกิดทุกๆงวดทุกๆเดือนที่คุณต้องจ่ายค่าบ้านแล้วคุณจ่ายทบเข้าไป 2,000 2,000 2,000 แบบนี้นะครับมันจะทำให้คุณประหยัดค่าผ่อนงวดบ้านได้เป็นล้านล้านเลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับมันยังสามารถทำให้คุณนั้นเนี่ยเลื่อนระยะเวลาการผ่อนบ้านคุณลงได้อีกมากขึ้นถึง 10 ปีนะครับนี่คือวิธีการที่คนฉลาดใช้เงินเขาทำกันคุณไม่จำเป็นต้องมีเงินถุงเงินถังในการซื้อบ้านแต่คุณต้องฉลาดในการผ่อนแล้วคุณจะผ่อนบ้านหมดเร็วมากขึ้นอีก 10 ปีครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์